คุณหมอคะทำไมหนูจัดฟันไม่เสร็จสักที การจัดฟันก็จะเหมือนขั้นบันไดอันนี้ อันนี้ก็คือเราในวันที่เรามาติดเครื่องมือ ทุกเดือนคุณหมอก็จะมีการเปลี่ยนลวดเปลี่ยนยาง ซึ่งลวดที่เปลี่ยนก็จะแข็งขึ้นเรื่อยๆ ทีนี้ในวันหนึ่งระหว่างที่เรากำลังปีนขั้นบันไดอยู่ เราอาจจะลืมหรือว่าแกล้งลืมคำพูดของหมอ แล้วไปทานของเหนียวของทอดของแข็ง จึงทำให้เหล็กหลุด จำได้ไหม ที่หมอบอกว่าจะต้องมีการเปลี่ยนลวดให้แข็งขึ้นเรื่อยๆ เวลาที่เหล็กหลุด หมอจะไม่สามารถใส่ลวดที่แข็งหรือว่าลวดตัวเดิมเข้าไปได้ ก็จะเหมือนกับการที่เราตกขั้นบันได เพราะว่าเราจะต้องมีการย้อนมาใส่ลวดที่อ่อนหรือว่าลวดที่บางลง แต่เราก็ต้องพยายามปีนกันต่อไป อันนี้หมออยากจะฝากไว้เพิ่มนะครับ ว่ากาวที่หมอใช้ในการติดเครื่องมือ ไม่ได้เป็นกาวถาวร วันหนึ่งเราจะต้องเอาเครื่องมือออก ซึ่งตอนที่เอาออกกาวตัวนั้นจะไม่ทำลายผิวฟันของเรา ถ้าไปใช้กาวที่แข็งขึ้นเหมือนกาวตาช้าง ตอนที่หมอจะถอดเครื่องมือออก จะส่งผลเสียต่อผิวฟันเราแน่ๆ หวังว่าทุกคนจะไปถึงจุดนี้ได้เร็วๆนะครับ